นี่นี่นี่ครับพามาชมเกาะสี่เกาะห้าใกล้ๆนี่นี่ทะเลบ้านตลิ่งงามครับนี่นี่ นี่ โน่น สวนสมุยใกล้ทะเลบ้านตลิ่งงามอยู่ตรงโน้น สวนสมุยใกล้ทะเลอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวได้พาเดินไปดูนี่พามาเที่ยวที่ทะเลครับ เดินมาเห็นทะเลนี่นี่บรรยากาศ โอ้สวยมากนี่นี่เขามีร้านอาหารด้วย โอ้เยี่ยมเลยเนี่ย โอ้โหในบรรยากาศโอ้โหสวย ทะเลครับทะเล ทะเลครับนี่โอ้โหบรรยากาศนี่ นี่มาชมทะเล นี่บรรยากาศ สวยเรือสวยมากโอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยมมากเรือสวยมาก โอ้นั่นสะพาน สะพานโอ้บรรยากาศโอ้โหดู ต้นมะพร้าวสวยมากเนี่ย โอ้โห บรรยากาศ โอ้โห เยี่ยมมาก นี่ บรรยากาศมีเรือประมงด้วยก็ไปหาปลาได้ อย่างน้องวิทย์น้องอาเซียมาเนี่ยอาเซียเนี่ย คุณวิทย์กับคุณรัฐก็อยู่โน่นโอ้โหมาคุยมาเที่ยวกันเยี่ยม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  เยี่ยมมาก มาเที่ยวกันนะโอ้โหเยี่ยม โอ้บรรยากาศเงียบสงบมาก โอ้ดูน้ำทะเลชัดคลื่นชัดน้ำทะเลโอ้โห เยี่ยมมากโอเคนะเดี๋ยวได้ไปชมตรงนั้น นะบรรยากาศนะ นั่นก็เอาเรือมาทำเรือนะ นี่เรือบรรยากาศดีมากนะ เอาไป ไปที่สวนไปที่สวนเราเยอะแล้วเราจอดตรงนู้น ไปเดินไปชมดู ไปเสีย โอ้โหนี่นี่ดูเกาะสี่เกาะห้าโอ้โหสวย ไปดูใกล้ๆเลยนะ ทั้งที่นอนเราอยู่เห็นบนภูเขานะสวนสมุยใกล้ทะเลบ้านตลิ่งงามเห็นเกาะสี่เกาะห้านี่บนภูเขาเลยนะนี่มาตรงใกล้ใกล้ให้ถึงเลยครับถึงทะเลโดยตรงเลยเนี่ยนี่ นี่เอาไป ไปนี่บรรยากาศก็มีที่พัก ก็มีที่พักนะให้ เป็นบ้านพักครับ บรรยากาศเงียบสงบมาก นะ เป็นที่ส่วนตัวครับนี่ตรงเป็นที่ส่วนตัวของตรงนี้นะ เป็นที่ส่วนตัวแต่เขายังไม่ทำอะไรเป็นที่ว่าง ไม่ได้สาธารณะนะตรงนี้ นะ ที่ส่วนบุคคลครับนะ นี่ก็ทำเรือโอ้โห เจ๋วเรือสวยมากเยี่ยม นะ เดี๋ยว เดินไปที่รถนะ เดี๋ยวพาเดินไปที่รถดู ไม่ไกลครับนี่นี่เดินมาเที่ยวได้ โอ้โหบรรยากาศเยี่ยม โอ้โห เดี๋ยว รถเราจอดอยู่โน่น จอดตรงโน้น สวนสมุยใกล้ทะเลตรงโน้นเนี่ย นะ นี่ครับ เดินเที่ยวโอ้มีมะพร้าวเนี่ยมะพร้าว โน่นมะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้ต้น โอ้โห สวย นะ ก็มีที่พักเลยครับนี่ เป็นบังกะโลที่พักนะ มาเที่ยวพักผ่อนได้ กางเต็นท์พักผ่อนที่สวนนะ นู่นขี่ม้าตรงนั้นขี่ม้าครับ อยู่ที่รถ ขี่ม้าไปให้ม้ามันเคยชินครับ ให้ม้าเคยชินกับสถานที่ครับ ไปใช่เขาบอกไปชายหาดมาเมื่อกี้ นู่นรถเราจอดนู้น สวนสมุยใกล้ทะเลบ้านตลิ่งงาม เมื่อกี้ไปเที่ยวทะเลมา เอาไปชมมาแล้วโอ้โห ไปชมทะเลมาแล้วนี่ในบรรยากาศ เนี่ย บรรยากาศนี่ นี่ทางเข้า โน่นลัดสวนนี่ไปก็ถึงแล้ว นะ แต่เป็นที่ส่วนบุคคลนะ แต่ว่าเดินเที่ยวมาเดี๋ยวเดินเที่ยวชมได้นะ นี่ครับ นี่ ถ้าไปทางโน้นนะเดินไป200 เมตรนะเป็นที่สาธารณะครับ เดินลงหาดได้เลยครับ นะ โอ้โหเยี่ยมโน่นรถยนต์อยู่นั่น สวนเราอยู่นั่นครับ โอ้โหนี่ครับ ครับ ครับ โอ้ รถอยู่โน่นครับ จอดอยู่โน่นรถโอ้ เจ๋วเลยนะ อยู่ใกล้นิดเดียวครับนะ เดิน2-3 นาทีก็ถึง โอ้เยี่ยม นะ นี่ครับโอ้มีนก บรรยากาศดีมาก นะ เยี่ยมเลยนะ สวยมาก นี่ครับมาเดินลัดมาถึง โอ้โหบรรยากาศ นี่ สวย โอ้โหเจ๋ว โอ้โห เยี่ยมมากเลยเดินมาเลย แล้วก็เดินอาเซียก็เดินอยู่หลังนี่ <laughs> บรรยากาศนะ นี่ครับ โน่นอยู่โน่น รถเราอยู่โน่น โอ้โหเยี่ยมมาก สวยเลยนะ เนี่ย เอา ถึงแล้วครับเนี่ยสวน นะสวนสมุยใกล้ทะเล นี่ครับนี่ครับต้นมะพร้าวเรานี่ โอ้เราบรรยากาศดีครับมากางเต็นท์นี่ครับ กางเต็นท์นี่เราไปเดินไปเที่ยวทะเลครับอยู่นู่นรุยม้าอยู่นู่น ม้าอยู่นู่นมาก็มาขี่ม้าเล่นได้ครับนะ บรรยากาศดีมากนะนะ โอเคนี่ สวนให้คุณวิทย์กับคุณรัฐก็เดินนะ นะคุณนนอาเซียอยู่นู่นโอ้โหโน่นทะเลอยู่นู่นครับเนี่ยที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยอยู่โน่นเลยโอ้เย็น นะ นะ
เขาที่เห็นมาของเรา
เออฮะ เออ
ตรงกลาง
เออนั่นแหละ อ่า อ่ะโอเคนะอ่ะ อ่ะเยี่ยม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  นะเอาปะไอเทีย โน่นโน่นรถมาระวังรถลูกอ้าวโอเค